พี่ศรีชนนะเขา
อะไรล่ะฮะ
รู้แล้วก็เนี่ยกำลังจะพูดเนี่ย
อืม
ก็เดี๋ยวพูดนี่ไง
อะไรกันอ่ะอ้ำอ้ำอึ้งนะฮะ
พี่ศรีชนก็บอกว่า
ว่า
มึงก็กลับมาที่บ้านนะ
เออ
รู้แล้วรู้แล้วไม่มีเรื่องแน่นอน
<laughs>
พี่ศรีชนก็บอกว่าก็กลับมาที่บ้านใช่ไหมกลับมาหาเมียเรารักเมียแล้วก็บอกเมียสั่งเสียเมียแล้วก็ฆ่าเมียให้ตายแล้วเข้ามาในเมืองเลย
จ้า อ่า ฮะ
ไอ้สีชัน มึงพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
จริง
อุ้ย
พูด
จะไม่พูดแบบ
จะฆ่าเมียดูนี่
ใจร้าย
เดี๋ยว
เฮ้ย
มึงไอ้ผัวเนรคุณ
เฮ้ย
ไอ้ผัวทรพีไอ้ผัวอักตัญญูมึงจะฆ่าเมียจะฆ่า
เฮ้ย
อีชอน
กูเหรอ
เขาจะฆ่าพี่อ่ะ
นี
เฮ้ย
่
นี่กูหลานมึงนะ
ผัว
ผัว
ผัวมึงนะ
นี่ไง
อีชอน
อย่าไป อ่ะ
ยัง
เหงือแล้วก็ตีพี่อย่าไปยั้ง
เฮ้ย ฮึบ
เออ
ฮึบฮึบ
มีที่ไหนล่ะผัวแบบนี้
อีชอน
เอ้ย
แน่จริงมึงตีกูอีกที แหมดีนะที่มึงยังฟังกูอยู่บ้าง
โอ้ย
ลงมาเดี๋ยวก็ตกตึก
มึงจะฆ่ากูเหรอ
ใช่พี่เขาไม่รักพี่เขาถึงจะฆ่าพี่อ่ะ
ไม่รักไม่รักชอนชอนนี่ว่า ชอนไม่ได้ตายคนเดียวนะมึงหารู้ไหม
ทำไม
ลูกคอกเนี่ยตายยกคอก
ใคร
ลูกอะ
ใครถาม
กูไปอุลตราซาวด์มาแล้ว
อันตราซาว
อันนั้น อันนั้น
ถ้าอุลมีแต่อุลตร้าแมนนะพี่
เอา
อะไรก็อันตราซาวเอาสักอย่าง
จริงๆนะสีชน มีขนปุยอยู่ตัวหนึ่ง
อุ้ย เสียดายพี่เก็บไว้ก่อนขอ
ขอไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้ขอเขาไม่ให้จองเดี๋ยวตายยกคอก
โถ
จองก็ไม่ได้ พี่ศรีชนฆ่าไม่ได้หรอกเสียดาย
ได้ ไม่
ทำไม
กำลัง
ได้
พูดแบบนี้
อยากเลี้ยงหมาพอดีเรา
ลูก
อ๋อลูกคนนะเอาแบบ
ค่ะ
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
นี้แบบนี้ เดี๋ยวเราต้องช่วยกันหาทางออก
แล้วจะทำยังไงล่ะจ๊ะ
ว่าจะทำยังไง เจ้าเขาห้ามไม่ให้มีเมีย
เออ
แต่ว่า น้องสาวกับพี่สาวมีได้เจ้าเขาไม่ได้ห้ามนี่
เออ
ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในเมืองใช่ไหมพี่ก็ไปบอกเจ้าว่านันทพรเป็นน้องสาวพี่
เออ จ้ะ
นะบอกว่าพี่ชอนตะวันเป็นน้องสาวพี่ศรีชน
อืม
นะ เจ้าก็ให้เราอยู่ในเมืองด้วยกันแล้ว
ได้ไหม
แต่ว่าเราต้องซ้อมเพราะว่าองค์ทิเบตราชาเขาดุเสียงดังด้วยถ้าเกิดว่าไม่ซ้อมแล้วนันทพรเข้าไปเจ้าถามแล้วเผลอพูดว่าเป็นเมียก็ตายกันหมดเลย
ใช่สิ
เอาไงดี
ทำไงอ่ะ
ก็ต้องหาคนที่ นิสัยหรือการพูดอะไรใกล้ใกล้ใกล้เคียงกับองค์ทิเบตราชาหน่อยที่แบบต้องหน้าดุดุ ท่านจะดูหน้าดุดุนิดนึงแล้วก็จะน่าจะดูแบบหื่นหื่นบ้าบ้าผู้หญิงหน่อยอะ
เฮ้ย
องค์ทิเบตอะ
จะไปหาที่ไหนอ่ะ เออ
ไอ้องค์ทิเบตเนี่ยนะ
อืม
อืม
น่าจะหืนๆทำไม
เอาพี่ไม่เห็นกันล่ะ ไม่จริงกันล่ะที่เห็น
อ๋อที่มันจะกลับบ้านน่ะเหรอที่ไม่ให้แล้วมันจะออกนอกบ้านไปกินนมที่อื่นน่ะเหรออ๋อไอ้ทิเบตมันร้ายจริงเลย
แต่ว่าต้องดุดุเลยอันนี้สำคัญต้องเสียงดังฟังชัดแววตาเนี่ยจะดุหน่อยมีอำนาจ
ต้องดู
น่ากลัว
ต้องดู ที่เป็นได้ไหม
เฮ้ย พี่สิงห์ชน
ได้ไหม
อุ้ย
นึกว่าองค์ทิเบตมานั่งอยู่ตรงนี้ นี่ทำไมแววตาพี่มันโหมหาอำนาจมากเลยอ่ะ
อย่างนี้พอเป็นทิเบตได้ไหม
เฮ้ย เสียงก็ดังดุ
เฮ้ย
เป็นได้องค์ทิเบตราชา
ได้เนาะ
ได้
ได้ไปเดี๋ยวพี่เป็นเอง
แต่เอาจริงๆนะถ้าเอาแบบหน้าดูน่ากลัวเลยนะหน้าพี่ชอนตะวันน่ะน่ากลัวกว่า
เราเป็นไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เราเป็นผู้หญิงเราไม่ใช่ผู้ชาย
ใช่ใช่เพราะองค์ทิเบตเป็นผู้ชายถ้างั้นพี่ศรีชนเป็นองค์ทิเบตราชาแล้วกันเอาดุๆเลยนะโหดๆเลยนะ
ได้เลย ไปเลย
เราซ้อมให้
อะไรนะ
อุ้ย
เบอร์ไว้ก่อนเลย
โอเค
นันทพรอย่าลืมนะเป็นน้องสาว
โอเค จ้า
พี่ชอนก็บอกว่าเป็นน้องสาวนะ
น้องสาวนะ
จ้า
เดี๋ยวเรา
น้องสาว
ซ้อมให้เหมือนจริงๆเลยสมมุติว่านี่คืออยู่ในเมืองแล้ว
อ่า ได้
นะ
จากนี้พบกับองค์ทิเบตเสด็จมาขึ้นนั่งบัลลังก์ครับ
มาแล้วมาแล้ว
พากเองด้วย
ส่งของจริงเนาะ
บอย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรไปก่อนไปเอาก่อนนะ
ไปเอาก่อนไปเอาก่อน
พอดีว่ารับรางวัลพะยะค่ะ
เดี๋ยวชี้
อ๋อหน้ากู
ดุจริง
ขอบคุณค่ะ
เดินเพ่นไปเพ่นมา
เป็นไป
เพศอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นปลาเลย
ใจ
ขอบคุณนะคะ
ต่อหน้าพระที่นั่งแล้วกูไม่ใช่พระอีก
ทำไม
ครับ
คำว่าเดินนะกูจะแทนตัวเองว่าพระที่นั่งมันไม่ได้ ต้องเป็นที่เบตที่นั่ง
พระที่นั่งมาถึงว่าที่นั่งอยู่เนี่ยนะคือพระที่นั่ง ไม่ใช่พระสงฆ์
สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำ
ไปสอนทำไมเดี๋ยวมันก็กินนะหรอก
สอนหนังสือสังฆราช กูรู้ ว่าที่กูนั่งอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
พระยาค่ะมันเรียกว่าอะไร
ตัง
มันก็คือบัลลังก์บัลลังก์
เอาที่เบตได้มาประทับแล้ว
ใช้ได้เลย
ทหาร ใครมาขึ้นเฝ้ากูมั้งวะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ กระหม่อมฉัน ชาตรี กำลังโมโหห้องน้ำวัดอยู่เหรอพะยะค่ะ ก็เข้าได้ปกตินะพะยะค่ะ
มึงใคร
กระหม่อมฉันชาตรีพะยะค่ะมาเข้าเฝ้า
ไอ้ชาตรี
พะยะค่ะ
ทำไมมึงมาขึ้นฝั่งกูช้านักวะ
พอดีว่าวันนี้กระหม่อมฉันไป เรียนมานะพะยะค่ะก็เลยมาเข้าเฝ้าช้า
มึงเรียนอะไรวะ
กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกนะพะยะค่ะ
ปริญญาเอก เอาให้จบเถิด
ต้องจบพะยะค่ะ
ขออวยพรให้มึง จบเป็นปริญญาเอก
เป็นพระมหากรุณาพะยะค่ะสาธุ
เป็นด็อกเตอร์ลิเก
พะยะค่ะเป็นด็อกเตอร์ลิเก
ต่อไปจะภายภาคหน้า
รู้แล้ว
ขอให้มึงเจริญเจริญ
พะยะค่ะ
แล้ว อย่าทิ้งกู
ส่งพระตะเบง
อันนี้ ไม่รับปากครับพะยะค่ะ
ประหาร
ใจเย็นๆใจเย็นๆส่งพระโมโหมากๆพระปิและซิปแตก
ยังเรียนไม่จบเลยพะยะค่ะ
ใครผิด
ครับพี่
เออใช่ด้วย
ส่งพระอ้วนพระหนุบหนับเหรอพะยะค่ะ
ไม่ใช่ลูกหนับ
อะไร
มันรูดไม่ถึง
อ๋อ
มันรูด แบบพอดีติ๊บมันจะต้องลงล็อกมันปึ๊บแล้วทีนี้คนรูดมันไม่ถึงแล้วมันก็รูดปึ๊บ
เออ เออ
มันก็ขึ้นมาแค่หน่อยเดียว มันก็เลย
อันนี้มันจำเป็นต้องพูดไหมพะยะค่ะ
ต้องพูดดิต้องพูด
เดี๋ยวพูดด้วย
เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่มีเหตุผลในการจุดแตก
นี่
ว่างไหมล่ะมึงเอาสักหน่อยดิ
ทำไมเหรอพะยะค่ะ
พูดได้หน่อยดิ
มามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว
เอ้า
เดี๋ยวเปลี่ยนชุด
อ๋อ อ้วนนี่เอง
ยิงจุกๆอยู่เลย
เขาเลี้ยงดีวันนี้เลี้ยงดี
ยังไม่ได้กินอะไรเลี้ยงดีเลย
อ้าวเหรอ
จะเป็นลม เฮ้ย ทำไมมาขึ้นเฝ้ากูช้า
พะยะค่ะ กระหม่อมฉันไปรับน้องสาวมาเข้าเฝ้าด้วยพะยะค่ะ
น้องสาว
ใช่แล้วพะยะค่ะองค์ทิเบต
ชาตรี น้องสาวมึงผู้หญิงหรือว่าผู้ชายวะ
ต้องถามถึงขนาด
กูถามมึงก็ตอบมาเถอะนะ
เออแล้วผู้หญิงพะยะค่ะ
อยู่ไหนน้องมึงอะ
อยู่พระหัตถ์ด้านขวาพะยะค่ะ ครับ ตั้งใจ
ถวายบังคมเพคะ
ชื่ออะไรมึงอะ ชื่ออะไร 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 กูถามว่าชื่ออะไร
เป็นอะไรพะยะค่ะองค์ทิเบต เฮ้ยใครก็ได้ปิดประตูบานนี้ทีนี้
กำลังจะหิ้วเลย
เป็นอะไรเหรอพะยะค่ะ
เหยียบเนี่ย
นันทพรเจ้าเจ็บเพราะ
นันทพร ขอใหม่เพคะหม่อมฉันตกใจอ่ะ
ชื่อตัวเองชื่อตัวเองชื่อ
ถวายบังคมเพคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
นันทพรเพคะ
มาใคร
มากับพี่ชาตรีเพคะ
เป็นอะไรกับชาตรี
เป็น
เป็นอะไร
เป็นเมีย
ตายทั้งพวง
นี่ดีนะเนี่ยนันทพรที่พี่ให้ซ้อมก่อนนะถ้าเข้าไปในเมืองนะ
ตายแล้ว
ตายเลยตายกันหมดเลย
เจ๊
มันไม่ทันตั้งตัวมันตกใจอ่ะ
โชคดีนะเนี่ยที่พี่ให้ซ้อมก่อนอ่ะเอายังไงอ่ะตั้งสติดีใจเย็นๆนันทพรพี่ชอนได้หรือเปล่าพี่
สติ สติ ได้จ้ะได้จ้ะ
ทำให้นันทพรดูหน่อยนะ
ได้เหรอ
ได้
เอ้าไม่ทำให้ตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วดู เราต้องมีสติตั้งสติให้ดี
ไม่มี อืม
ดู
จ้ะ
ดูนะ
ตอนหน้าพระที่นั่ง กล้ายกตีนใส่กูอย่างนั้นเหรอ
หน้าหม่อมฉันเพคะหน้าไอ้ที่เห็นดอกมาจมูกไม่ใช่หัวดิโปตีน
อืม
ถวายบังคมเพคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
ชอนตะวันเพคะ
มากับใคร
สีชน
เป็นอะไรกับสีชน
สีชนเป็นพี่ น้องเพคะ
เก่งมาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดเลยเพิ่งจะเล่นไปเมื่อเร็วๆนี้เอง เพิ่งจะเล่นไปเมื่อเร็วๆนี้เอง นะ
นี่แต่ก็ได้ไงเป็นพี่น้องไง
เนี่ยเห็นไหมยังไม่ชัดเลยเนี่ย
ถือว่า ถือว่าตอบโจทย์
ยังไม่ชัดเลยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
แต่ว่าพี่ชอนขอเลือกไปเลยว่าเป็นพี่ชายหรือว่าจะเป็นน้องสาวขอคำตอบเดียวนะเวลาเจ้าถามนะแต่แบบนี้ถูกแล้วนันทพรก็ดูพี่ชอนเนี่ยทำตามเขา
ดูว่าผิดพลาดมันเป็นยังไงดูไว้
ใช่เอาแค่พูดนะแต่หน้าไม่ต้องทำตามพี่เขา
เป็นพี่น้องกัน
เออเอาใหม่เอาใหม่เอา
ถวายบังคมเพคะ
มาใคร
ชื่อ
เออ
ชื่ออะไรมึงอะ
ชอนตะวันเพคะ
มาใคร
สีชนเพคะ
เป็นอะไรกับสีชน
เป็นน้องสาวเพคะ
เออ เก่งมากเลยพี่ เห็นไหม
สุดยอดอ่ะ
โอ้ ดู
เห็นไหมเขาทำถูกแล้วก็กอดให้กำลังใจกันนันทพรนันทพรต้องพูดให้ถูกบ้างพี่จะได้กอด
เออ
ก็ขออีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเอาให้แบบเป๊ะเลย 100%
บ้าง อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ให้รอบเดียวนะ
จ้า
ดูนะ
ดูดูดู
ถวายบังคมเพคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
ชอนตะวันเพคะ
มาใคร
สีชน
เป็นอะไรกับสีชน
เป็นน้องสาวเพคะ
เอ้ย
อ้าว
พี่ชอน
เป็นอะไร
อะไร
ก็เดือบแทบแตก อุ้ยส่งพอโหดเที่ยมมาก
โหดเหี้ยม เมื่อกี้นี้ไม่ใช่เราตีเข่าเธอ
ดีนะ
เอ้าเข่าเหรอ
เข่า
เอ้าเข่า
ไปเนี่ยแหละถูกต้องแล้ว
ทำไมคิดว่าอะไร แบบนี้เลยเดี๋ยวซ้อมไปด้วยกันแล้วก็เตรียมเสื้อผ้าเอาที่เท่าจำเป็นก่อนนะเท่าที่จำเป็น
ได้เลยจ้า